เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่จะหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสไปในโลกโซเชียล จนทำให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แทบจะทุกวัน อย่าง ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่โด่งดังจากบทบาท สารวัตรในซีรีส์เรื่อง เพราะเราคู่กัน 2gether the series ประกบคู่กับดาวรุ่งน้องใหม่อย่าง วิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ทำให้ทั้งคู่โด่งดังเป็นพลุแตก ย้อนกลับไบร์ท วชิรวิชญ์อยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง 8 ปีมีผลงานออกมาแล้วมากมายทั้งมิวสิกวิดีโอ ซีรีส์รวมถึงงานถ่ายแบบต่างๆ หลังจากนั้นก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆ ล่าสุดวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิเศษกับวันครบรอบ 8 ปีบนเส้นทางในวงการบันเทิงงานนี้แฟนๆ รวมตัวกันติดแฮชแท็ก 8yearwithbright พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกที่มีต่อศิลปินที่ตนรักจนทำให้แฮชแท็กดังกล่าวขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในเช้าของวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ไบร์ท วชิรวิชญ์ก็พิสูจน์ให้แฟนๆ ได้เห็นแล้วกว่าประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนจนในที่สุดก็กลายเป็นที่รักของแฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศ